สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะส้มมีเซรั่มบำรุงผิวกายตัวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มองหาครีมบำรุงผิวนะคะ หรือว่าเซรั่มบำรุงผิวกายที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื่นยาวนานแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วยังช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นได้จริง แล้วก็ส้มแนะนำตัวนี้เลยนะคะเพื่อนๆ Serene Whitening Body Serum นะคะเพื่อนๆที่ส้มเลือกเจ้าตัวนี้นะคะ มาแนะนำในวันนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาแตกต่างจากครีมบำรุงผิวนะคะ ธรรมดาทั่วไป คือจริงๆแล้วนางไม่ใช่ครีมนะคะเพื่อนๆ เขาเป็นเนื้อเซรั่มค่ะ คือเปิดออกมาใช้ครั้งแรกคือส้มว้าวมากนะคะเพื่อนๆ คือเป็นเนื้อเซรั่มจริงๆนะคะ เป็นเจลใสๆเลยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะแถมยังคงความชุ่มชื่นให้กับผิวส้มในยาวนานมากๆ จะบอกว่าเจ้า Serene Whitening Body Serum ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งไอเทมติดกระเป๋าของส้มไปแล้วล่ะค่ะ มันดียังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มของเขาก็เลยดีกว่านะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะว่าพอส้มบีบออกมาจากหลอดเนี่ยเขาจะเป็นเจลใสๆนะคะ เพื่อนๆเจลใสๆลื่นๆนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆแต่ว่าไม่ใช่กลิ่นที่แรงมากนะคะทาปุ๊บนะคะ ผิวของส้มเนี่ยชุ่มชื่นขึ้นทันทีเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ซึมง่ายมากไม่ลอยเคลือบผิวเหมือนครีมตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมั่นใจได้เลยว่าสารบำรุงแต่ละชนิดที่อยู่ในเจ้าหลอดนี้นะคะสามารถซึมลึกลงไปนะคะบำรุงผิวของเราเนี่ยได้ล้ำลึกกว่านะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้แล้วต้องเห็นผลกว่าค่ะ ส่วนผสมของเขานะคะไม่ได้หมดแค่อัลฟาอาร์บูตินหรือวิตามินซีนะคะเพื่อนๆมีวิตามินอ e นะคะกลูตา มีส่วนผสมของน้ำแร่และคอลลาเจนอีกด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่วยปกป้องนะคะและฟื้นฟูผิวจากการทำร้ายของรังสี UV ได้ดีเยี่ยมมากๆนะคะ ช่วยปรับสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ ให้กลับมาสม่ำเสมอทั่วเรือนร่างนะคะเพื่อนๆ คือส้มชอบมากๆจริงๆนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะไม่ชอบแบบความเหนียวเหนอะหนะของเนื้อครีมนะคะ แล้วก็อยากมีผิวที่กระจ่างใสไร้ปัญหาผิวนะคะ เพื่อนๆส้มแนะนำเลยค่ะ Serene Whitening Body Serum ตัวนี้เท่านั้นค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย